กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Wii_na จะมารีวิวผลไม้ชนิดนี้เลยนะคะ นั่นก็คือลูกหยี ลูกหยีเนี่ยสามารถแก้อาการเจ็บคอ อาการไอและหวัดต่างๆนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ลูกหยีนอกจากจะช่วยบรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอได้แล้ว ยังสามารถนำมากินเพื่อแก้อาการหวัดได้อีกด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าในลูกหยีนั้นจะอุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินที่มีสรรพคุณมากมาย รวมทั้งกรดอินทรีย์และวิตามินซีที่จะช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายของเรานั่นเอง จึงช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ดีและป้องกันไข้หวัดได้อีกด้วย เป็นไงกันบ้างล่ะคะ วันนี้ได้ความรู้อะไรกันบ้าง ได้ความรู้อะไรคอมเมนต์ใต้เมนต์ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ของช่อง Wii_na Chanel นะคะ ขอบคุณมากค่ะ วัสสลาม